สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนสู่ห้องเรียนออนไลน์วิชาภาษาไทย กับคุณครูอุ้มคนนี้คนเดิมนั่นเอง สำหรับวันนี้นักเรียนชั้นป .หก คุณครูก็จะมาทบทวน เพื่อที่จะทดสอบเก็บคะแนนกันอีกครั้งนะคะ ซึ่งเรื่องที่เราจะทบทวนในวันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราได้เรียนกันไปแล้ว เด็กๆจำเรื่องที่คุณครูสอนไปบ้างไหม ถ้าเกิดว่านักเรียนจำไม่ได้นะคะ นักเรียนก็สามารถที่จะเข้าไปในช่อง YouTube ที่คุณครูได้ส่งลิงก์ให้นักเรียนดูแต่ละครั้ง นักเรียนสามารถเปิดดูเพื่อทบทวนย้อนหลังได้ทุกครั้งตามที่นักเรียนต้องการกันเลย สำหรับวันนี้คุณครูก็จะมาทบทวนในเรื่องของภาษาไทยน่าเรียนฝึกเขียนประโยค นั่นก็คือเรื่องของประโยคนั่นเอง เด็กๆจำได้หรือเปล่าว่าเราเคยเรียนเรื่องประโยคและส่วนของประกอบของประโยคกันไปแล้วอ่าแล้ววันนี้เรามาทบทวนกันอีกครั้ง ตั้งใจฟังนะคะ แล้วเด็กๆจะได้ทำการทดสอบเก็บคะแนนกันด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปเรียนรู้ทบทวนเรื่องประโยคและส่วนประกอบของประโยคกันเลยค่ะ เด็กๆจำได้กันหรือเปล่าว่าประโยคคืออะไร ประโยคก็คือคำหรือกลุ่มคำที่นำมาเรียงกัน มีความหมายครบถ้วนสมบูรณ์ทำให้รู้ว่าใครทำอะไรนะคะ เด็กๆคำหรือกลุ่มคำนะคะ นักเรียนที่นำมารวมกันแล้วทำให้มีความหมายครบถ้วน ความหมายครบถ้วนก็คือประโยคจะต้องทำให้เรารู้ว่าใครกำลังทำอะไรอยู่นะคะ ตัวอย่างเช่นประโยคกระต่ายกินแครอทนะคะ เราก็จะรู้ว่ากระต่ายกำลังทำอะไรทำอะไรอยู่กินแครอทอยู่นั่นเอง หรืออีกประโยคนึง แมวไล่หนูอ่าเราก็จะได้รู้ว่าในประโยคนี้ใครทำอะไร ใครก็คือแมว แมวกำลังทำอะไร ไล่หนูอยู่นั่นเอง นี่ลักษณะนี้นะคะ เราเรียกว่าประโยค ประโยคนะคะ ย้ำอีกครั้งจะต้องรู้ว่าใคร แล้วคนนั้นกำลังทำอะไร หรือสิ่งนั้นกำลังทำอะไรอยู่นั่นเองค่ะ หลักสังเกตง่ายๆนะคะ นักเรียนว่าเราจะรู้ได้ไงว่าสิ่งที่เราอ่านอยู่ สิ่งที่เราพูดหรือว่าสิ่งที่เราฟังอยู่เป็นประโยคนะคะ มีหลักสังเกตก็คือประโยคนะคะ เด็กๆจะต้องประกอบไปด้วยภาคประธานและภาคภาคแสดงนะคะจำกันได้หรือเปล่า ประกอบไปด้วยภาคประธานและภาคแสดง แต่ถ้าขาดตัวใดตัวหนึ่งไป เราจะเรียกว่าวลีนะคะ เราจะไม่ได้เรียกว่าประโยค ประธานก็จะอะไรก็คือประธานก็จะมีประกอบไปด้วยประธานแล้วก็ส่วนขยาย ส่วนภาคแสดงนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยในส่วนของกริยา แล้วก็อาจจะมีส่วนขยายกริยา แล้วก็ส่วนของกรรม และส่วนขยายกรรม ส่วนขยายกริยาหรือส่วนขยายกรรมนะคะ จะมีหรือไม่มีก็ได้ แต่ในประโยคนะคะ จะต้องมีทั้งสองอย่างสำคัญคือภาคประธานและภาคแสดงนั่นเอง ถ้าเกิดว่าขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไป จะไม่ใช่ประโยคนะคะ นักเรียน เราจะเรียกสิ่งนั้นว่าเป็นวลีทันที แยกให้ได้นะคะ นักเรียนว่าอันไหนเป็นวลี อันไหนเป็นประโยค ดังที่คุณครูได้บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะว่าประโยคจะต้องประกอบด้วยสองส่วนสำคัญ นั่นก็คือภาคประธานและภาคแสดง ทีนี้เราก็มาดูโครงสร้างของประโยคนะคะ โครงสร้างของประโยคในส่วนของภาคประธานนะคะ ภาคประธานคืออะไร ภาคประธานก็คือผู้แสดงกริยาหรืออาการต่างๆนั่นเองค่ะ ส่วนภาคแสดง ภาคแสดงก็คือกริยาอาการต่างๆของภาคประธานนั่นเอง อ่า เด็กๆอย่าสับสนอย่าจำสลับกันนะคะ ถ้าเป็นภาคประธานคือผู้แสดงกริยา แต่ถ้าเป็นภาคแสดงคือกริยาของภาคประธานนั่นเอง อ่า และคุณครูก็จะมีตัวอย่างประโยคมาให้เราได้ดูโครงสร้างของประโยคที่คุณครูยกตัวอย่างนะคะว่าคำไหนเป็นทำหน้าที่อะไรนะคะ อ่ะ เรามาดูที่ประโยคแรกคำว่าปลาว่ายน้ำ คำว่าปลาว่ายน้ำนะคะ มีสองส่วนสำคัญนั่นก็คือในส่วนของภาคประธานและภาคแสดง แสดงว่าปลาว่ายน้ำถือเป็นประโยคนั่นเอง ส่วนคำว่าปลาว่ายน้ำเราก็มาแยกนะคะว่าส่วนไหนเป็นภาคประธาน ส่วนไหนเป็นภาคแสดง ภาคประธานก็คือปลา ปลาก็คือผู้ที่กระทำนั่นเอง ผู้ที่แสดงอาการกริยาต่างๆ ส่วนภาคแสดงก็คือกริยาอาการของประธาน ประธานในที่นี้คือปลา ปลาทำอะไรว่ายน้ำ เพราะฉะนั้นภาคแสดงในที่นี้ก็จะต้องเป็นคำว่าว่ายน้ำนั่นเองค่ะ หรือประโยคต่อมาบอกว่า แมวกินปลาทู แมวกินปลาทูนะคะ มีในส่วนของภาคประธานก็คือแมว และภาคแสดงก็คือกินปลาทูนั่นเอง ในประโยคนี้เราก็จะรู้ว่าใครทำอะไร ใครก็คือแมว ทำอะไรก็คือกินปลาทู นี่แหละค่ะเราเรียกว่าประโยคนั่นเอง ทีนี้คุณครูก็ลองทำแบบทดสอบมาให้นักเรียนได้ลองเล่นกับคุณครูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ นักเรียนดูสิคะคุณครูให้มาทั้งหมด ห้า ข้อ ให้นักเรียนพิจารณาว่าคุณครูให้เป็นประโยคหรือวลี อ่า เรามาเริ่มกันที่ข้อแรกนะคะ ข้อแรกบอกว่าแมงมุมลายตัวนั้น แมงมุมลายตัวนั้นนักเรียนคิดว่าเป็นประโยคหรือวลีคะ ติ๊กตอก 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 อ่า คุณครูขอเฉลยนะคะ คำว่าแมงมุมลายตัวนั้นเรามาพิจารณาพร้อมกัน แมงมุม อ่า เรารู้แล้วว่าเป็นแมงมุม แมงมุมกำลังทำอะไรรู้ไหม อ่า แมงมุมยังไม่ได้แสดงกิริยาอาการอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นขาดในส่วนของภาคแสดงไป คำว่าลายตัวนั้นนะคะ เป็นเพียงแค่ส่วนขยายประธานนั่นเอง เพราะฉะนั้นคำนี้ไม่มีภาคแสดง จึงถือว่าเป็นวลีนั่นเองค่ะ อ่า เรามาดูข้อที่สอง ฉันเห็นมันอยู่บนหลังคา อ่า นักเรียนดู ฉันเห็นมันอยู่บนหลังคา ดูซิ ดูซิ อ่ะคำว่าฉันแน่นอนค่ะต้องเป็นภาคแสดง แล้วฉันกำลังทำอะไรอ่ะกริยาที่ฉันกำลังทำนั่นก็คือเห็น เห็นนั่นเอง แสดงว่าในประโยคนี้นะคะ มีในส่วนของภาคประธาน และมีในส่วนของภาคแสดงด้วยอ่าและมีในส่วนของกรรมด้วย แสดงว่าประโยคนี้ถือว่าเป็นประโยคนั่นเองนะคะ อ่ะข้อสามดูซิสั้นๆ จะเป็นประโยคหรือเป็นวลีนะ ข้อสามบอกว่านกบิน นกบินนะคะ เราจะรู้ได้ไงว่าเป็นประโยคหรือวลีเอามาพิจารณากันค่ะ นกนะคะเป็นประธานในประโยคนะคะ เพราะว่าใครเราก็รู้เลยว่าเป็นนกนะคะ นกกำลังทำอะไร นกบิน กริยาของนกคือบิน เพราะฉะนั้นในข้อนี้มีทั้งส่วนของภาคประธานและภาคแสดง แสดงว่าข้อสามนะคะก็เป็นประโยคนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อสี่ปลูกผักอ่ะปลูกผัก นักเรียนดูซิ มีภาคประธานหรือเปล่า จู่ๆก็ขึ้นมาเลยเป็นกริยานะคะ เป็นภาคแสดงคือปลูกนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ไม่มีภาคประธาน แสดงว่าข้อสี่คือวลีนั่นเองค่ะ และข้อสุดท้ายข้อห้าแมวตัวใหญ่สีส้มอ่ะข้อนี้ก็ไม่มีภาคแสดงเหมือนกันค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ถือว่าเป็นวลีนั่นเองค่ะอ่าเก่งมากค่ะทุกคน อ่าและเราก็ได้รู้จักในส่วนของโครงสร้างประโยคกันไปแล้วนะคะ ทีนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะต้องมารู้จักในส่วนของชนิดของประโยคนะคะ ประโยคจะแบ่งออกเป็นสองประเภทนะคะ ซึ่งก็จะประกอบด้วยประโยคสองส่วน แล้วก็ประโยคสามส่วน อ่าจำให้ดีนะคะ ประโยคจะประกอบด้วยสองประเภท คือมีทั้งประโยคสามส่วน แล้วก็มีประโยคสองส่วนนะคะ เด็กๆ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าประโยคสองส่วนเป็นยังไง แล้วประโยคสามส่วนเป็นยังไง เด็กๆอาจจะคุ้นๆในส่วนของประโยคสองส่วนใช่ไหมคะนักเรียน เพราะว่ามันมีส่วนประกอบที่ไม่ได้มากมายอะไรนะคะ ประโยคสองส่วนนะคะก็จะประกอบด้วยประธาน ส่วนขยายประธาน กริยา และส่วนขยายกริยา หลักๆของประโยคสองส่วนนะคะ ก็จะเป็นประธานและกริยานั่นเอง ในส่วนของส่วนขยายประธานหรือว่าส่วนขยายกริยานะคะ อาจจะมีหรือไม่มีก็ได้ในประโยคนะคะนักเรียน ถ้าไม่มีก็ยังถือว่าเป็นประโยคสองส่วน แต่ถ้ามีเราก็ถือว่าเป็นประโยคสองส่วน เพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องดูให้ดีๆว่า ส่วนขยายของประธานหรือว่ากริยาเนี่ยทำทำหน้าที่เป็นส่วนขยายหรือบางที่อาจจะทำหน้าที่เป็นกรรม เราต้องสังเกตดีๆนะคะ อาจจะหลงกับประโยคสามส่วน นักเรียนอาจจะนึกภาพไม่ออก เราต้องไปรู้จักกับประโยคสามส่วนกันก่อนว่าเป็นยังไง อ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปรู้จักประโยคสามส่วนกันเลย สำหรับประโยคสามส่วนนั้นนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยประธาน ส่วนขยายประธาน กริยา กรรม อ่า เพิ่มขึ้นมาก็คือในส่วนของกรรมนั่นเองนะคะ และก็ส่วนขยายกรรม หรือก็ส่วนไปขยายกริยานั่นเอง อ่า สำหรับประโยคสามส่วนก็จะมีในส่วนของกรรมที่เพิ่มขึ้นมา นักเรียนอาจจะคิดว่า อ้าว แล้วกรรมคืออะไร นักเรียนจำได้หรือเปล่าคะ กรรมก็คือกรรมก็คือสิ่งที่ถูกประธานกระทำนั่นเองนะคะ อ่า ในส่วนของบทขยายต่างๆ เป็นคำวิเศษที่มาขยายในแต่ละส่วนของประโยค ก็เช่นเดียวกันนะคะนักเรียน อาจจะมีหรือไม่มีก็ได้ ถ้ามีจะมีทำไม มีเพื่อให้ประโยคมีความชัดเจนขึ้น อ่า แต่ถ้าไม่มีก็ได้ แต่ให้เราพิจารณาดูว่าระหว่างประโยคสองส่วนกับกับประโยคสามส่วนเนี่ย มันแตกต่างกันยังไง มันแตกต่างตรงที่ว่าประโยคสองส่วนจะไม่มีกรรมในประโยค แต่ประโยคสามส่วนจะมีกรรมมีกรรมในประโยคนะคะ กรรมในประโยค กรรมก็คือสิ่งที่ประธาน สิ่งที่ถูกประธานกระทำนั่นเอง อ่า และนี่ก็คือประโยคสามส่วนค่ะ เดี๋ยวคุณครูก็จะมีเกมมาทดสอบความเข้าใจของเด็กๆนะคะ ว่าเด็กๆสามารถแยกได้หรือเปล่าว่าเป็นประโยคสองส่วนหรือว่าเป็นประโยคสามส่วน ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มพิจารณาประโยคที่คุณครูให้กันเลยค่ะ เรามาเริ่มกันที่ข้อหนึ่งนะคะ ฝนตกหนักมาก อ่า นักเรียนคิดว่าข้อนี้นะคะ เป็นประโยคสองส่วนหรือว่าเป็นประโยคสามส่วนกันนะ ถ้า ถ้าจำไม่ผิดคุณครูเคยสอนนักเรียนไปแล้วในคลิปวิดีโอครั้งที่แล้วที่เราเรียนเรื่องนี้กันนะคะ ฝนตกหนักมากนะคะ คำว่าฝนก็จะเป็นประธานในประโยคนั่นเองนะคะ เด็กๆ ฝน ฝนกำลังแสดงอาการอะไร นั่นก็คือตกนั่นเอง ฝนตกนะคะฝนตกเป็นกริยา ตกเป็นกริยา ส่วนคำว่าหนักมาก นักเรียนคิดว่าเป็นกรรมหรือเป็นส่วนขยายกริยาคะ อ่า ในส่วนของคำว่าหนักมากนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของการที่จะมาขยายคำกริยา คือคำว่าตกนั่นเอง เพราะฉะนั้นในประโยคนี้จะไม่มีกรรมมารองรับในประโยคนะคะ แสดงว่าข้อนี้ก็จะเป็นประโยคสองส่วนนั่นเอง เรามาดูกันที่ข้อสองนะคะ พ่ออ่านหนังสืออ่า ลองนักเรียน นักเรียนลองดูนะคะ ประธานในประโยคนี้ก็คือคำว่าพ่อนั่นเอง แล้วพ่อกำลังทำอะไรคะ พ่อกำลังอ่าน อ่ะ อ่าน แล้วอ่านอะไร อ่านหนังสือ หนังสือเป็นกรรมที่พ่อ ที่พ่อกำลัง กระทำด้วยนะคะ ทำด้วยการอ่านนั่นเอง เพราะฉะนั้นในประโยคนี้ก็จะมีในส่วนของคำว่าพ่อ ซึ่งทำหน้าที่เป็นประธานในประโยค คำว่าอ่าน ซึ่งทำหน้าที่เป็นกริยา และคำว่าหนังสือ ซึ่งก็ทำหน้าที่เป็นกรรมนั่นเอง เพราะฉะนั้นประโยคนี้ก็จะจัดว่าเป็นประโยคสามส่วนนั่นเองค่ะ ต่อมาเรามาดูในข้อที่สามกันนะคะ อ่ะข้อที่สามอ่านว่านิดตื่นเต้นอ่ะคำนี้สั้นๆดูซิว่าจะเป็นสองส่วนหรือสามส่วน อ่ะนิดก็จะเป็นในส่วนของประธานในประโยคนะคะ ส่วนคำว่าตื่นเต้นนะคะ ก็เป็นอาการกริยาหนึ่งนะคะ ไม่ใช่มาแค่ตื่นเฉยๆนะคะนักเรียน ต้องเป็นตื่นเต้นนะคะ ตื่นเต้นก็เป็นกริยาที่นิดได้แสดงออกมา เพราะฉะนั้นในส่วนของข้อสามมีเพียงแค่ในส่วนของประธานและกริยาเท่านั้น แสดงว่าข้อสามก็จัดเป็นประโยคสองส่วนค่ะ อ่ามาดูข้อสี่มะลิชอบกินขนมจีน ประโยคนี้ค่อนข้างที่จะยาวนะคะ เราก็มาพิจารณากัน คำว่ามะลิก็จะเป็นในส่วนของ อ่า ประธานในประโยคนั่นเองนะคะ ชอบกินขนมจีน นักเรียนดูสิคะ คำนี้นะคะ มีสิ่งที่ถูกกระทำ นั่นก็คือขนมจีน กระทำด้วยการกินนั่นเอง เพราะฉะนั้นประโยคนี้มีทั้งประธาน มีทั้งกริยา และมีทั้งกรรม ก็จะจัดว่าเป็นประโยคสามส่วนค่ะมาดูข้อสุดท้ายข้อที่ห้า แมวกระโดด อ่า แมวกระโดดสั้นๆนะคะ อ่า แน่นอนเลยค่ะ แมวก็ต้องเป็นประธานในประโยคอยู่แล้วนะคะ ส่วนแมวกำลังทำอะไร กำลังกระโดดเป็นกริยา เพราะฉะนั้นข้อห้าก็มีส่วนประกอบของประโยคแค่สองส่วน เพราะฉะนั้นก็จัดเป็นประโยคสองส่วนนั่นเองค่ะ และนี่นะคะก็เป็นวิธีการพิจารณาประโยคเด็กๆทายถูกเหมือนคุณครูทายหรือเปล่านะคะ เวลาเราจะพิจารณาประโยคว่าเป็นประโยคสองส่วนหรือสามส่วนก็ให้พิจารณาว่าประโยคที่เราอ่านมีส่วนของ ประธาน มีส่วนของกริยา หรือมีส่วนของกรรมหรือเปล่านะคะ ซึ่งถ้ามีกรรมก็จะเป็นประโยคสามส่วน แต่ถ้าไม่มีกรรมก็จะเป็นประโยคสองส่วนนั่นเองค่ะ ทีนี้เราก็จะมาดูในส่วนของการจำแนกส่วนประกอบของประโยคกันนะคะเด็กๆการจำแนกส่วนประกอบของประโยคแบบย่อยนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยในส่วนของประธาน กริยา แล้วก็กรรม แล้วก็จะมีในส่วนของการ ในส่วนของประธาน ส่วนขยายประธาน กริยา ส่วนขยายกริยา และกรรม แล้วก็ส่วนขยายของกรรมนะคะ ทีนี้จะมีวิธีการแยกยังไง เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันค่ะ ค่ะ แล้วก็นักเรียนก็สามารถดูหน้านี้นะคะ ที่เหมือนคุณครูได้จากในหนังสือของนักเรียนได้เลย นั่นก็คือหน้าที่ ยี่สิบสี่ นะคะ ในวิชาภาษาไทยนักเรียนสามารถเปิดดูไปพร้อมคุณครูเลยนะคะ อ่ะ เราก็มาพิจารณากันที่ประโยคแรกนะคะ เด็กๆ ประโยคบอกว่ามักกะโทปลูกผักกาดในสวน ประโยคนี้แน่นอนนะคะว่า ส่วนแรกนะคะก็จะต้องเป็นประธานนะคะ นั่นก็คือคำว่ามักกะโท มักกะโทเป็นชื่อคนนะคะ เด็กๆมักกะโททำอะไร กริยาที่มักกะโททำนั่นก็คือปลูก อ่า แล้วปลูกอะไรล่ะ อ่า มีสิ่งที่ถูกกระทำ ปลูกผักกาด แสดงว่าคำว่าผักกาด ก็จะทำหน้าที่เป็นกรรมในประโยคนั่นเอง และมีคำว่าในสวน คำว่าในสวนเราจะพิจารณายังไง ว่าจะเป็นส่วนขยายประธาน ส่วนขยายกริยา หรือว่าส่วนขยายประโยคนะคะ เราก็ลองเทียบกันดูนะคะ ถ้าบอกว่ามักกะโทในสวน รู้เรื่องไหมคะ ไม่รู้เรื่องนะคะ มักกะโทปลูก ปลูกอะไร ปลูกในสวน อ่า หรือว่ามักกะโท หรือว่าผักกาดในสวน อ่า สิ่งที่เราเลือกนะคะ ก็คือปลูกนั่นเอง แสดงว่าส่วนขยายนะคะ คำว่าในสวนนะคะ ก็จะเป็นส่วนขยายคำว่ากริยา คำกริยาก็คือคำว่าปลูกนั่นเองค่ะ ต่อมาคุณแม่ซื้อผลไม้หลายชนิดมาจากตลาด อ่ะ แน่นอนประธานในประโยคก็ต้องเป็นคุณแม่แน่นอนใช่ไหมคะ อ่ะ หลังจากคำว่าคุณแม่คือคำว่าซื้อ เพราะฉะนั้นซื้อก็จะต้องเป็นคำกริยาในประโยคนะคะ เป็นสิ่งที่คุณแม่กระทำหรืออาการที่คุณแม่แสดงออกมานั่นเอง ซื้ออะไร อ่ะ สิ่งที่ถูกซื้อนั่นก็คือผลไม้ เพราะฉะนั้นประโยคนี้มีกรรมนะคะ ก็คือคำว่าผลไม้นั่นเอง แต่ก็ยังมีคำว่าหลายชนิด แล้วก็มีคำว่ามาจากตลาดนะคะ คำว่าหลายชนิดก็จะเป็นส่วนขยายของกรรมนั่นเอง ขยายคำว่า คำว่าผลไม้ ผลไม้หลายชนิดนะคะ ส่วนคำว่าจากตลาดก็จะเป็นในส่วนของการขยายคำกริยา คือซื้อมาจากไหน ซื้อมาจากตลาดนะคะ ต่อไปคุณพ่อของฉันดื่มกาแฟร้อนทุกเช้า อ่า แน่นอนค่ะ ประธานของประโยคก็คือคุณพ่อของฉัน คำถัดมานะคะ ก็เป็นคำว่าของฉัน ของฉันไม่ใช่คำกริยา แต่เป็นส่วนขยายประธานนะคะ อ่า ทำอะไร ดื่มนั่นเองนะ คุณพ่อดื่ม กริยาก็คือคำว่าดื่ม ดื่มอะไร ดื่มกาแฟ กาแฟก็จะเป็นในส่วนของกรรม อ่า และคำว่าร้อนนะคะ ก็จะเป็นส่วนขยายกรรมนะคะ กาแฟร้อน ทุกเช้า คำว่าทุกเช้าก็จะเป็นในส่วนของการขยายคำกริยานั่นเองนะคะ ดื่มทุกเช้านะ แล้วก็ประโยคสุดท้าย นักเรียนทุกคนสวมเสื้อสีขาวสะอาดในวันเปิดเทอม อ่า ประ ประธานในประโยคก็คือนักเรียน ส่วนคำว่าทุกคนก็จะต้องเป็นในส่วนของส่วนขยายประธานนั่นเองนะคะ นักเรียนทุกคนทำอะไร สวมนะคะ สวมอะไร เสื้อ เสื้อถูกนักเรียนสวม เสื้อก็จะเป็นกรรมในประโยคนะคะ ทีนี้สวมเสื้อสีขาว อ่า สีขาวก็จะต้องมาขยายกรรมนั่นเอง ขยายเสื้อ เสื้อสีอะไร เสื้อสีขาว สะอาด อ่า มีคำว่าสะอาดด้วยในวันเปิดเทอม แสดงว่าคำว่าในวันเปิดเทอมก็จะเป็นในส่วนของการขยายกริยา นั่นเองนะคะ อ่า และนี่ก็คือลักษณะการจำแนกส่วนประกอบของประโยคค่ะเด็กๆ ซึ่งเด็กๆก็เคยจำแนกไปแล้วนะคะ ซึ่งคุณครูก็เคยให้ทำกันแล้วนะคะ ในส่วนของตอนที่เราเรียนเรื่องนี้กันเนาะ อ่า และก็ได้จบไปแล้วนะคะ ในการสรุปทบทวนในเรื่องของประโยคและส่วนประกอบของประโยค ซึ่งเด็กๆก็ ต้องเข้าใจแล้วก็ จดจำเข้าใจเนื้อหาเรื่องนี้กันแล้วใช่ไหมนะคะ เพราะว่าเราเรียนรอบนี้ไปเป็นรอบที่สองแล้วเนาะ อ่าทีนี้คุณครูก็จะได้เดี๋ยวคุณครูจะส่งเป็นแบบทดสอบเก็บคะแนนให้นักเรียนทางไลน์กลุ่มนะคะ ให้นักเรียนทำส่งมาเหมือนครั้งที่แล้วเลยนะคะ ส่งมาทางแชทส่วนตัวนะคะ เดี๋ยวเพื่อนลอกไม่ใช่อะไรนะคะ นักเรียน อ่าแล้วก็ทีนี้นักเรียนก็ตั้งใจทำแล้วก็เดี๋ยวก็ ทำส่งมาถ่ายรูปกันมาเหมือนเดิมนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอฝากในเรื่องของประโยคและส่วนประกอบของประโยคไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ